สวัสดีเด้อพี่น้อง มื้อนี้นำเสนอเมนูหมูหวานค่ะ หมูหวานเอร็ดอร่อย เอามาดูเครื่องปรุงเด้อค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่คือกระเทียมค่ะ หมูสามชั้นที่ผ่านการล้างแล้วก็หั่นมาเรียบร้อยนะคะเพื่อนๆค่ะ แล้วก็มีหมูบดนะคะ มีน้ำมัน มีเครื่องปรุงต่างๆนะคะเพื่อนๆค่ะ อ่า นี่ก็เป็นกระเทียมที่หั่นสับไว้เรียบร้อย พริกไทยค่ะเพื่อนๆ อ่า พริกไทยนะคะ กระเทียมพริกไทย จากนั้นก็ตั้งกระทะเด้อค่ะเด้อ ตั้งกระทะใส่น้ำมันพอร้อน เจียวกระเทียมไปให้หอมๆนะคะ พอหอมๆแล้วต่อจากนั้นเฮ็ดจั่งใดต่อรู้บ่พี่น้อง เอาหมูใส่ลงไปค่ะ เอาหมูใส่ลงไป เอาคั่วหมูให้หอมๆยั่วๆเลยนะคะ กิน อู้ย เป็นตาอ่อนซ้อนเอร็ดอร่อยยั่วๆน้ำลายแล้ว หอมแล้วหอมแล้วหมูหวาน เอาคั่วเข้าไปคั่วไปคั่วไปนะคะเพื่อนๆค่ะ ตอนนี้ก็คั่วหมูสามชั้นนำ เอาหมูสับใส่ลงไปค่ะเพื่อนๆค่ะ โคเล่โคเล่เข้ากันเนาะค่ะเนาะ ให้นัวๆจากนั้นก็ใส่น้ำมันหอยค่ะ น้ำมันหอยสองช้อนโต๊ะเด้อค่ะ หมูบดเกลี้ยงหมูสามชั้นครึ่งกิโล หมูบดอีกสามร้อยกรัมเด้อค่ะ อ้าวใส่ซอสฝาเขียวฝาเหลืองใส่เข้าไปค่ะ เพิ่มรสชาติเค็มให้นิดหน่อยนะคะ อร็ดอร่อยอ่าจากนั้นก็ใส่รสดีค่ะรสดีนะคะจักสองช้อนชาเด้อค่ะเพื่อนๆค่ะ แล้วก็ใส่น้ำตาลบักพร้าวค่ะเพื่อนๆ ให้แซ่บๆอร็ดอร่อยไปนำกันเด้อค่ะมื้อนี้เด้อ มาเด้อค่ะ หมูหวานรสชาติกลมกล่อม รสชาติอร่อยถูกใจเหยาะเกลือไปแหน่ค่ะหนึ่งช้อนชานะคะเพื่อนๆ เพิ่มความเค็มนะคะ เมื่อเพิ่มน้ำตาลแล้วก็ต้องใส่น้ำปลาแหน่จักหน่อย ใส่ซอสฝาเขียว ใส่น้ำมันหอยลงไปแล้วนะคะก็ใส่ซีอิ๊วดำนะคะลงไป เพื่อเพิ่มสีสันนะคะเนาะ หมูหวานของเราสิได้เป็นตาอยู่เป็นตากินเป็นตาแซ่บๆนะคะก็โคเล่โคเล่เข้ากันเนาะค่ะเพื่อนๆค่ะ คนให้เข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ จากนั้นพอมันเข้ากันแล้ว เติมน้ำเปล่าลงไปค่ะ เติมน้ำเปล่าลงไปนะคะเนาะ เพื่อเพิ่มให้อ่าตุ๋นให้มันอันเนื้อหมูสามชั้นจะได้เปื่อยๆ เวลากินจะได้เด้งดึ๋งเด้งดึ๋งนะคะอ่าจากนั้นก็เติมน้ำค่ะเติมน้ำเด้อค่ะนี่เติมน้ำแล้วนะคะ เติมน้ำให้ให้อ่าไอ้นั่นหมูเลยเด้อค่ะเด้อ จากนั้นก็เอาฝามาปิดนะคะ ปิดปิดกระทะไว้นะคะอ่าบ่พอเติมเข้าไปอีกให้มันท่วมเลยค่ะ ให้น้ำท่วมหมูเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวอ่าความหวานของหมูก็จะออกมา จากเครื่องปรุงทุกสิ่งทุกอย่างก็สิมาเข้าเนื้อเข้าหนังก็สิสิได้แซ่บเอร็ดอร่อยไปด้วยกันเด้อค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่คือหมูหวานเสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะมา